ในเนื้อหานี้ค่ะเราจะมาพูดถึงพันธะโคเวเลนต์ซึ่งแน่นอนค่ะว่าเรื่องนี้เราสามารถจำและนำไปใช้ได้เลย เริ่มจากข้อที่หนึ่งก่อนนะคะ ในข้อแรกโจทย์ถามว่าข้อใดถูกต้อง โจทย์บอกว่าไม่มีขั้ว ไม่มีคือไม่เหลืออิเล็กตรอน ตัวนี้ไม่เหลือค่ะจากสองลบสอง ตัวนี้หกลบสองคือเหลือ เหลือสี่ ข้อหนึ่งไม่ใช่ จากนั้นรูปร่างเหมือนกัน วิธีการที่เร็วและง่ายที่สุดคือจำนวนอะตอมต้องเท่านะคะ สามกับหนึ่งเป็นสี่ เป็นสี่ค่ะ จากนั้นค่ะ อิเล็กตรอนต้องเหลือเท่ากันด้วย ตัวนี้เหลือสองค่ะ ส่วนตัวนี้ก็เหลือสองเหมือนกัน ตอบข้อสองได้เลย ไปต่อกันที่รูปร่างค่ะ ถ้าเกิดว่าเราได้คำว่ารูปร่างแล้ว นะ เราจะไปต่อกันที่เรื่องมุม บ้าบอนะคะ เรื่องมุมพันธะค่ะ มุมพันธะตัวนี้เนี่ย นักเรียนค่ะ จำไว้เลยว่าอิเล็กตรอนยิ่งเหลือมากค่ะ มุมจะต้อง มุมจะต้องแคบ มุมจะแคบค่ะ มุมจะแคบ และแน่นอนค่ะว่าตัวนี้เหลือสี่ ส่วนตัวนี้เหลือสอง โอ้โห ผิดไปเลย ไปต่อกันในข้อที่สี่ โครงสร้างลิวอีสนะคะ ไม่เป็นไปตามออกเตต จำไว้ค่ะ ตัวที่ไม่เป็นคือ บี อี กับ B เพราะฉะนั้นไม่เป็นค่ะ แต่ตัวนี้เป็น เพราะฉะนั้นผิดไป จำนวนอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเท่ากันนะคะ ห้าลบสามเหลือสอง ซี โอ สาม สองลบนะคะ หกลบหกไม่เหลือค่ะ ดังนั้นนะคะ คำตอบก็เลยเป็นข้อที่สองนั่นเอง จากนั้นไปขยี้เรื่องของมุมพันธะกันต่อ อย่าลืมค่ะ ถ้าเกิดอิเล็กตรอนเหลือมากมุมจะแคบ ดังนั้นมาลบเลขกัน หมู่สามนะคะ สามลบสามไม่เหลือ หกลบสองค่ะ เหลือสี่ ห้าลบสามเหลือสองค่ะ สี่ลบสี่ไม่เหลือ แล้วก็แปดลบสี่เหลือสี่ค่ะ ดังนั้นตัวที่ไม่เหลือเหมือนกันมุมจะกว้างค่ะ แต่คราวนี้เนี่ยอะไรจะมาก่อน แน่นอนค่ะ จำนวนอะตอมน้อย มุมจะกว้างกว่า มุมอะตอม อะตอมนะคะ จำนวนอะตอมมาก ดังนั้นถ้าเกิดว่าไม่เหลือกับไม่เหลือนะ เราจะนับจำนวนอะตอมค่ะ สี่กับห้า สี่จะต้องมากกว่าห้า แล้วตัวถัดไปนะคะ เราไปดูกันที่เหลือสี่ เหลือสี่นะคะ เอาไว้สุดท้ายเลย เหลือสี่นะคะ ถัดไปเนี่ยต้องเหลือสองก่อน พี ซี แอล สาม นะ พี ซี แอล สาม ค่ะ แล้วไปต่อกันที่เหลือเท่ากัน ตัวที่เหลือสี่กับเหลือสี่ ตัวไหนจะมุมกว้าง ตัวนั้นต้องอะตอมน้อยค่ะ เอช สอง เอส จะต้องมากกว่า เอ็กซ์ อี เอฟ สี่ เอ็กซ์ อี เอฟ สี่ ต้องอยู่สุดท้ายมาอยู่ข้างหน้าไม่ได้ค่ะ ตัวที่จะมาอยู่ข้างหน้าได้ก็คือ บี เอฟ สาม ก็คือมากที่สุด ตอบข้อห้านั่นเอง ในข้อถัดไปค่ะ หกจุดสาม โมเลกุลคู่ใดมีมุมระหว่างพันธะใกล้เคียงกัน กลับมาเรื่องมุมอีกแล้วค่ะ ขยี้มันเข้าไปนะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าเกิดว่ามุมใกล้เคียงกัน แสดงว่าอะตอมต้องเท่า อะตอมต้องเท่า ไม่เหลือแล้วก็ไม่เหลือค่ะ เพราะฉะนั้นตอบข้อ หนึ่ง ได้เลย ไปต่อกันในข้อ หกจุดสี่ ในข้อนี้นะคะ พิจารณาค่ะว่าสารประกอบต่อไปนี้นะคะ สารประเภทใดมีพันธะไฮโดรเจน แน่นอนค่ะ ในเรื่องนี้ต้องเขียนสูตรให้ได้ เอช ไอ โพรพาโนนค่ะ คือคีโตน ซี โอ โพรพานอลนะคะ คือหมู่ฟังก์ชัน โอ เอช เมทอกซีค่ะ ก็คือ โอ ดังนั้นนะคะ พันธะไฮโดรเจนเกิดจากอะไร เกิดจาก เอช เอฟ ค่ะ จับกับ เอช ไอ เอ้ย ไม่ใช่ จับกับ เอช เอ็น ค่ะ จับกับ เอช โอ นะ มุกค่ะ ฝนนั่นเอง จำได้ใช่ไหมคะ พันธะไฮโดรเจนเป็นแรงระหว่างโมเลกุลหรือแรงภายนอกนะคะ ซึ่งมีพลังงานมากที่สุดนะ เมื่อเทียบกับโคเวเลนต์ แล้วไม่นับโครงผลึกร่างตะข่ายนะคะ จำไว้นะ เอช เอฟ เอช เอ็น เอช โอ ดังนั้นคำตอบค่ะก็คือข้อขอไข่เท่านั้น ง่ายไม่ง่าย ง่ายนะ ไปต่อกันในข้อ หกจุดห้า ค่ะ ในข้อนี้นะคะ เขาบอกว่าข้อใดแสดงข้อมูลผลึกได้ถูกต้อง ไปดูอันดับแรกเลยค่ะ เพชรนะคะ โครงผลึกร่างตะข่าย อุ๊ย เตรียมกา โอ้ ใจเย็นๆ นำไฟฟ้าได้ดี หายใจเข้าลึกๆค่ะ เพชรไม่นำไฟฟ้านะคะ เพราะว่ามันเป็นโควาเลนต์ โควาเลนต์ค่ะ มีสารประเภทเดียวที่สามารถนำไฟฟ้าได้ นั่นก็คือแกรไฟต์ค่ะ แกรไฟต์ก็เป็นโครงผลึกร่างตะข่ายเหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะไม่ได้อยู่ในรูปของเพชรนะคะ ดังนั้นข้อที่สี่ก็เลยผิด เสียใจมากๆนะคะ ซี ยู ไม่ใช่โครงผลึกร่างตะข่าย ไม่ใช่ผลึกไอออนิกนะคะ แอมโมเนีย ดังนั้นคำตอบค่ะก็คือ เอช ทู โอ เป็น เอ่อ เป็นผลึกโมเลกุลนะคะ เพราะว่า เอช โอ ค่ะ เป็นแรงภายนอกนะคะ จุดหลอมเหลวต่ำค่ะ นำไฟฟ้าได้น้อยมากนะคะ เพราะฉะนั้นล่ะค่ะ วิธีการดูดีๆนะว่าอะไรเป็นโครงผลึกร่างตะข่าย ซึ่งจริงๆแล้วก็บอกก่อนว่าไม่ได้มีหลายตัวเลยค่ะ จำได้นะ มีแค่แกรไฟต์เพชรนะคะ อลูมิเนียมไดออกไซด์ ลักษณะเหล่านี้นะคะ มันจะเป็นโครงผลึกร่างตะข่าย จุดเดือด จุดหลอมเหลวสูง ดูดีๆค่ะ ว่าแกรไฟต์เท่านั้นที่นำไฟฟ้า